แนะนำแอปสร้างการ์ดอวยพรง่ายๆ ให้กับตัวเอง ให้กับเพื่อนๆ ในโอกาสพิเศษต่างๆ ด้วยการกดคลิก สอง คลิกก็ได้รูปแบบนี้ กดที่ลิงก์นี้ในคอมเมนต์ ขึ้นมาหน้านี้ กดเพิ่มรูป กดเลือกสไตล์ มีหลายสไตล์ให้เลือกมาก
ฮีโร่ โซโจ โคโดโมะ โชเนน แอนิเมะ เซเนน มังงะ ชิบิ ดิสนีย์ ขายหัวเราะสีน้ำ
พิมพ์คำอวยพร กดสร้าง แล้วก็รอสักพัก เสร็จแล้วเลื่อนลงเพื่อดูรูป แล้วก็ดาวน์โหลด จบ
แค่คนเว้ากันบ่ได้มีความหมายกว่านั้นแต่ใดเฮามันคิดมันเพ้อมันฝัน สร้างวิมานวิบับจิไปกว่าจะรู้ว่าไม่มีใจก็เบิดไป เบิดโต ถามประโยคสุดท้ายเมื่อเธอไปไปไปกับเขา say hello บ่รับบ่รอคนเอาไม่ได้รักแค่คนเว้ากัน ใช่ คนเว้ากัน